ทีนี้ต้องยอมรับว่าช่วงวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาช่วงแต่เวลาตีหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุความรุนแรงในหลายจุดของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างล่าสุดเนี่ยทางศอ.บต.นะคะก็เดินหน้าที่จะเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจจากเหตุคนร้ายป่วนชายแดนใต้รายละเอียดการช่วยเหลือเยียวยาจะเป็นมันพือวันนี้จะได้พูดคุยกับท่านพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับข้าวแล้วด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณนุ้ยคุณส้มโอครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาค่ะจากเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยทางศอ.บต.เราเข้าไปดูแลผู้ได้รับผลกระทบในส่วนงานใดบ้างคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่สบก็สบตจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้สบตจะมีหน้าที่ในการเข้าไปดูแลช่วยเหลือเรื่องการเยียวยาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นในการดูแลความ เดือดร้อนของผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะท่านเลขาค่ะจากการที่ทางสบตรวบรวมข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยค่ะมีสถานประกอบการหรือว่าที่พักอาศัยเนี่ยเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เหตุการณ์หลายจุดหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ก็สร้างความเสียหายให้กับหลายภาคส่วนนะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจทั้งภาคการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นอันนี้ก็หลายส่วนส่วนเรื่องความเสียหายนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนของการประเมินความเสียหายนะครับใน
อืม
ค่ะ
เรื่องของชีวิตร่างกายก็ก็มีผู้เสียชีวิตอยู่อยู่หนึ่งหนึ่งรายเหมือนกันครับ
ค่ะเบื้องต้นค่ะเราวางแผนจะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาแต่ละพื้นที่ได้ยังไงบ้างคะ
อืม
เรามีระเบียบเรามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาการเยียวยาอยู่แล้วนะครับทั้งในเรื่องการเสียชีวิตในเรื่องการได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็เรื่องทรัพย์สินเสียหายอันนี้เรามีหลักเกณฑ์ชัดเจนอยู่นะครับซึ่งซึ่งทางทางคณะกรรมการด้านเยียวยาในประเมินทรัพย์สินเนี่ยในระดับทั้งระดับจังหวัดทั้งระดับอำเภอกำลังดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเมื่อดำเนินการเสร็จมีระยะเวลามีกรอบระยะเวลาที่ที่ที่ชัดเจนนะครับต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวัน แล้วก็เพื่อเพื่อจะได้รีบเยียวยาในเบื้องต้นโดยเร็วที่สุดนะครับอันนี้อันนี้มีหลักเกณฑ์ชัดเจนครับและได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มองในเรื่องของความรวดเร็วในการให้ความดูแลช่วยเหลือ
อืม
ครับหลังจากนั้นก็ในส่วนต่างๆก็จะมีภาคส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นของ กระทรวงพมกระทรวงศึกษาอะไรก็ก็จะมี เงื่อนไขในการเข้าไปดูแลช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
อืมค่ะในส่วนนี้ค่ะท่านคิดว่าการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยจะมีกำหนดกรอบระยะเวลาให้เสร็จสิ้นประมาณช่วงไหนได้คะ
อ๋อตอนนี้ทำงานอยู่นะครับโดยโดยแนวทางการบัตรเนี่ยทุกทุกทุกภาคส่วนจะเร่งทำงานโดย
ค่ะ
อืม
เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราเราเราเคยวางกรอบไว้จะต้องได้ความชัดเจนภายในสิบห้าวัน นะครับแต่อันนี้ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ได้รับการรับรองจากสามฝ่ายแล้วนะครับว่าเกิดจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาแต่ละพื้นที่เนี่ยทางสอบตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดความล่าช้า
อืม ใช่ค่ะ
เพื่อจะให้ผู้ที่รับผลกระทบเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด ทีนี้อย่างกรณีการให้ความช่วยเหลืออย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเห็นว่าที่ผ่านมามีทั้งบ้านเรือน แล้วก็สถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบด้วย เรื่องของการให้ความช่วยเหลือเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าเกี่ยวกับทรัพย์สินจะมีความดูจากความเสียหายที่ได้รับจากเหตุการณ์ จริงนะครับเป็นมูลค่าที่แท้จริงที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องต้องต้องมีคณะกรรมการประเมินจะมีผู้เชี่ยวชาญที่มาช่วยในการประเมิน
ค่ะ
นะครับในการตีมูลค่าต่างๆให้ให้ครบถ้วนนะครับอันนี้อันนี้ไม่ต้องกังวลครับผมเรียนว่าเป็นการดำเนินการที่ ที่ในพื้นที่นั้นทางจังหวัดทั้งทางอำเภอและทางสวตนั้นได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับมีความชำนาญในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้
ค่ะ
อืม
ผมไม่ค่อยผมคิดว่าไม่น่ากังวลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่าค่ะ ท่านเลขาค่ะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ เกิดขึ้นรวมกว่า สี่สิบ จุด แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เพิ่งจะลงพื้นที่มาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเหมือนกันประกอบกับอยู่ในห้วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยค่ะ
อืม
ในส่วนนี้เนี่ยเท่าที่ท่านสัมผัสเนี่ยค่ะ ขณะนี้เนี่ยความรู้สึกของคนในพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมผมอยากเรียนว่าอย่างนี้นะครับผมผมเชื่อว่า เรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์อากาศกับกับการที่ท่านนายกได้ให้ความสำคัญในการ แก้ไขปัญหาจังหวัดพื้นที่ชายแดนภาคใต้แล้วก็การพัฒนาเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันมีความสัมพันธ์กันในเชิง ในเชิงยุทธศาสตร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่ท่านลงมาเนี่ยถ้าท่าน ได้ติดตามข่าวสารมาโดยตลอดจะทราบว่าได้รับการตอบรับได้รับความเข้าใจและได้รับความสนใจจากผู้คนในพื้นที่ อีกทั้งในในภาพที่เป็นภาพจำที่ได้เกิดขึ้นต่อผู้คนต่างๆในทั้งในระดับประเทศหรือในภูมิภาคอื่นๆตลอดจนที่ออกไปสื่อต่างประเทศนั้นผมเชื่อว่าเป็นเป็นแรงหนุนนำที่
ค่ะ
ทำให้คนในพื้นที่นั้นได้เข้าใจว่ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงในการที่จะพัฒนาพื้นที่นี้นะครับทั้งด้านท่องเที่ยวเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ผมว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่ทำให้เกิด เกิดเกิดมีเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อเพื่ออาจจะมุ่งหวังในการที่ให้ แนวทางนี้ไม่ประสบความสำเร็จเป็นไปตามความ ต้องการของรัฐบาลก็เป็นได้นะครับอันนี้ผมผม
ค่ะ
อืม
มองอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวที่ที่มองจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับข้อมูลที่ได้รับครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะคู่สมรสที่ลงทางไปเที่ยวใต้สุดใจในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ท่านนายกเองก็เดินหน้าเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างเต็มกำลังทีนี้หลังจากนี้ทางสบตเราเองจะดึงความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวกลับคืนสู่พื้นที่ยังไงบ้างคะ
อืม
คือโดย งานที่สบตดำเนินการอยู่แล้วนะครับผ่านกลไกต่างๆคณะกรรมการพัฒนายุทธศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเรามีกิจกรรมมีโครงการต่างๆมากมายในการที่จะพัฒนาพื้นที่ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตอันนี้เราก็มุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปนะครับ
ค่ะ
เราเราก็ต้องไม่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราต้องมั่นใจว่าในแนวทางที่เราได้เดินมานั้น ถูกถูกทางแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าถูกทางนะครับไม่งั้นก็คงไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าเห็นได้เห็นถึงความตั้งใจของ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 รัฐบาลอย่างเข้มข้นแล้วว่าได้จะดำเนินการอย่างนี้อย่างจริงจัง ฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าแนวทางที่เราทำมานั้นค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับต่อไปนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คง ก็คงดำเนินการตามภารกิจเราที่มีอยู่ตลอดจนโครงการต่างๆมีรองรับอยู่มากพอสมควรแล้วนะครับแต่อาจจะ
ค่ะ
อืม
ต้องใช้เวลาในการดำเนินการใช้ความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันทุกภาคส่วนหลายๆฝ่ายร่วมกันครับ
อืมค่ะท่านคะทราบมาว่าวันนี้เนี่ยค่ะจะมีการแถลงข่าวสามฝ่ายแล้วก็จะมีความคืบหน้าหรือว่ารายละเอียดอย่างไรอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็เดี๋ยวรอต้องตั้งแต่ข่าวดีไหมครับเพราะว่าในในส่วนของส่วนอื่นผมผมไม่ทราบนะครับแต่ในส่วนสวตก็อย่างที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
สุดท้ายค่ะท่านเลขาอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงพี่น้องแล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมีหมุดหมายที่จะลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างคะ
ใช่ค่ะ
ครับก็ก็จริงๆอยากให้มาได้สัมผัสนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านนายกลงมาสามวันสองคืนเนี่ยผมว่าในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ท่านเสียท่านยอมสละเวลาของท่าน มาอยู่ในพื้นที่ไปในพื้นที่ต่างๆหลายพื้นที่จำนวนมากนั่นนั่นยิ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นว่าเราเป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์
อืม
ค่ะ
มีความ มีอัตลักษณ์มีวัฒนธรรมมีพหุวัฒนธรรมที่มีความสวยงามนะครับ ถ้าเห็นจากไม่ว่าเรื่องการแต่งกายนะครับสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน สิ่งเหล่านี้ผมว่ามีมีเสน่ห์ในตัวเองรอการที่แต่ละท่านได้จะได้มา อ่าได้มาเห็นด้วยตานะครับได้มาประสบด้วยตัว นะครับตลอดจน อาหารการกินเองก็เป็นการส่งเสริมทั้งเศรษฐกิจในระดับพื้นที่นะครับต่อเนื่องไปถึงเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
หลายๆโครงการของของของรัฐบาลที่จะลงมาในพื้นที่นั้นก็ส่งเสริมในเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้ได้มั่นใจว่ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงๆนะครับผ่านกลไกไม่ว่าทั้งทางจังหวัด ทางสบตนะครับและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับก็ก็มีบทหมายเดียวกันในการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาครับ
ค่ะท่านคะขออนุญาตย้อนไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างกรณีผู้ที่จะขอรับการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยทางสบตบอกว่าจะมีการสำรวจพื้นที่การช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดใครที่ตกสำรวจอยากจะต้องการขอรับการช่วยเหลือจากทางสบตเนี่ยเรามีช่องทางหรือว่ามีอะไรที่จะต้องเตรียมความพร้อมอย่างเอกสารหลักฐานที่จะไปยื่นต่อสอบตบ้างคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ในในรายละเอียดของการเยียวยานะครับทางทางทางจังหวัดจะเป็นผู้ดำเนินการในเบื้องต้นเพราะจะอยู่ในระดับพื้นที่อยู่แล้วนะครับค่อนข้างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าหากคิดว่าติดขัดอะไรหรือ
ค่ะ ค่ะ
มีข้อผิดข้อประสงค์อย่างไรหรือไม่สะดวกไงก็ให้ท่านโทรมาที่ได้หนึ่งแปดแปดศูนย์ได้ครับที่เป็นเป็นสายด่วนสบตนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้สามารถสามารถดำเนินการได้เดี๋ยวสบตจะได้รับรายละเอียดแล้วอาจจะไปติดตามประสานงานต่อเนื่องให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาทางจังหวัดทางทางอำเภอจะเป็นแม่งานหลักในการดำเนินการเพื่อได้เพื่อให้เกิดความรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
ค่ะสายด่วนอุ่นใจหนึ่งแปดแปดศูนย์จำไว้ให้ขึ้นใจนะคะสำหรับใครที่ต้องการขอรับการช่วยเหลือหรือว่าอยากจะขอรับการช่วยเหลือจากทางสอบตนะคะก็ถือว่าเป็นข้อมูลการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูนะคะจากเหตุที่เกิด
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
ขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอบพระคุณท่านเลขามากค่ะที่มาให้ข้อมูลในวันนี้แล้วก็เรียกความเชื่อมั่นสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้ง
ครับใช่ครับครับครับ ครับ
ค่ะ
นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณและ
ขอบพระคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณสวครับขอบคุณเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแต่ว่าทางหน่วยงานในพื้นที่เองโดยเฉพาะสอบตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
อืม ค่ะ ไม่ได้นิ่งนอนใจด้วย
ดูแล การให้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังแล้วก็ยืนยันว่าจะให้การช่วยเหลืออย่างครอบคลุมผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนนะคะส่วนหลังจากนี้แนวทางหลักเกณฑ์เดี๋ยวก็ต้องรอแลกการชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการแถลงข่าวด้วย
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะถ้าหากว่าใครที่ว่าสงสัยนะก็สามารถโทรไปได้สายด่วนอุ่นใจหนึ่งแปดแปดศูนย์นั่นเองนะคะ
ถูกต้อง